เรามาดูปัญหากันนะคะ เรื่องของผลแตกผลร่วงอีกส่วนหนึ่งนะคะ มาจากมดค่ะเห็นไหมคะ มดตัวเล็กๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ สังเกตดูนะคะ เนี่ยค่ะทำให้ลูกที่เขาจะเข้ามาช่วงที่ลูกกำลังจะเข้าสี แล้วเราก็จะห่อเนี่ยค่ะ ผลร่วงนะคะ จันนี้ไม่มีมดนะคะ จันนี้ไม่มีมดปัญหาผลร่วงไม่มีค่ะ ผลร่วงไม่มีนะคะ ตัวนี้ค่ะจันนี้ค่ะร่วงเต็มเลย เหมือนกันค่ะมดเต็มเลย เพราะฉะนั้นก่อนห่อนะคะ ต้องใช้ยาฉีดก่อนนะคะ ที่สวนจะใช้มาลาไทออนนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ ตามท้องตลาดเขาเรียกยาเย็นนะคะ ยาร้อนฉีดไม่ได้นะคะ ฉีดแล้วผลร่วงค่ะเขาเรียกยาเย็นนะคะ มาลาไทออนค่ะนะหรือกลุ่มที่เป็นยาเย็นชื่อสามัญเขาก็ตัวเดียวกันนะคะ มาลาไทออนเหมือนกัน ถ้าไม่มีแล้วก็เอาตัวที่ใกล้เคียงนะคะ ที่เราเรียกว่าถามร้านเขาค่ะ เขาจะบอกว่าเป็นยาเย็นนะ และจะทำให้ขั้วไม่ร่วงนะคะ ไม่ร้อน